ครับผมชื่อศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ธัมม์ทิวัตถ์ นรารัตน์วันชัยนะครับก็จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับภูมิคุ้มกันของร่างกายนะหรือที่เรียกว่า immune system เนี่ยก็เป็นระบบทางชีวภาพของร่างกาย ซึ่งร่างกายเราใช้ในการ กำจัดสิ่งแปลกปลอมต่างๆ เช่นอาจจะเป็นแบคทีเรียไวรัส หรือพวก เซลล์มะเร็งนะครับ NK Cell เนี่ยมีประโยชน์มากเลยในการที่จะกำจัดพวกเชื้อไวรัสนะฮะแล้วก็โคโรนาไวรัสเนี่ยก็ถือว่าเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง วิธีการก็ง่ายมากเลยนะครับ โดยการเจาะเลือดเพียงแค่ 50 ซีซีเท่านั้น เราก็สามารถที่จะเลี้ยง NK Cell ได้จำนวนถึง 5,000 ล้านเซลล์นะครับ แล้วก็ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีคนเสียชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราป้องกันให้ตัวเราเนี่ยมีภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นนะ โดยการที่มี natural killer cell ที่มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะป้องกันโรคโคโรนาไวรัสนะครับ
Medis. Beyond perfection.